สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง GearSnap ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักกับรถรุ่นใหม่ๆที่น่าสนใจทั้งในไทยและต่างประเทศ และวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับหนึ่งในรถยนต์อีโคคาร์ที่เรียกได้ว่าพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องจนใกล้เคียงกับรถซีดานระดับกลางมากขึ้นทุกที นั่นก็คือ สองพันยี่สิบหก Toyota Yaris ATIV โฉมใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆ Yaris ATIV ไม่ใช่ชื่อที่แปลกใหม่สำหรับคนไทย เพราะอยู่กับเรามาหลายปีแล้วและตลอดเวลาที่ผ่านมาโตโยต้าก็ไม่เคยหยุดพัฒนาให้รถคันนี้ตอบโจทย์คนเมืองที่ต้องการรถเล็ก ประหยัดน้ำมันใช้งานง่าย และมีความน่าเชื่อถือสูงแต่ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ Yaris ATIV ได้ก้าวกระโดดขึ้นอีกขั้นไม่ว่าจะเป็นด้านดีไซน์เทคโนโลยีหรือความรู้สึกในการขับขี่ซึ่งเราจะพาไปดูทุกจุดกันแบบละเอียด เริ่มกันจากดีไซน์ภายนอกที่บอกได้เลยว่า ถ้าไม่รู้มาก่อนนะว่าเป็น Yaris ATIV คุณอาจจะคิดว่าเป็นรถซีดานระดับ C segment ไปแล้วเพราะดีไซน์ใหม่นั้นดูภูมิฐานทันสมัยและหรูหราอย่างชัดเจน กระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมขนาดใหญ่ที่มาพร้อมลายเส้นแนวนอนแบบ Glossy Black หรือโครเมียมในรุ่นสูงสุดช่วยขับเน้นให้ด้านหน้าดูดุดันและทรงพลัง ไฟหน้าเป็นแบบเลดเต็มระบบพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ดีไซน์รับกับเส้นสายกันชนหน้าทำให้ด้านหน้าดูมีมิติและความล้ำสมัยมากขึ้น ไฟท้ายเลดทรงยาวแบบ Light Guiding ที่เชื่อมต่อกันดูต่อเนื่องและทันสมัยสุดๆ เส้นสายด้านข้างรถถูกออกแบบให้ดูไหลลื่นและพลิ้วไหว หลังคาลาดแบบสไตล์ fastback เล็กน้อยเพิ่มความสปอร์ตและทำให้รถดูเตี้ยและกว้างขึ้น ล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้วลายใหม่ให้ความรู้สึกพรีเมียมในทุกมุมมอง และที่สำคัญคือตัวรถมีความยาวมากขึ้นเล็กน้อย และฐานล้อยาวขึ้นจากรุ่นก่อนส่งผลให้ห้องโดยสารภายในกว้างขึ้นตามไปด้วย ภายในห้องโดยสารนั้นถือเป็นจุดที่ Yaris ATIV สองพันยี่สิบหก ทำได้ดีเกินคาดจริงๆ วัสดุภายในแม้จะเป็นพลาสติกแต่มีการใช้พื้นผิวแบบ soft touch และสี two-tone ตัดกันรวมถึงงานประกอบที่แน่นหนาไม่มีเสียงก๊อกแก๊กให้รำคาญใจแผงแดชบอร์ดออกแบบใหม่ให้ดูทันสมัยและมีความลึก ช่วยให้รู้สึกไม่อึดอัด หน้าจอกลางแบบลอยตัวขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายใช้งานได้ลื่นไหลพร้อมลำโพงคุณภาพดีถึง หก ตำแหน่งในรุ่นท็อปจอแสดงข้อมูลผู้ขับขี่เป็นแบบดิจิทัลขนาด เจ็ด นิ้ว ปรับการแสดงผลได้หลากหลายเช่นรอบเครื่องยนต์ความเร็วระยะทางอัตราสิ้นเปลือง และแจ้งเตือนระบบความปลอดภัยต่างๆ เบาะนั่งคู่หน้าออกแบบใหม่แบบ semi bucket ให้ความกระชับและนั่งสบายรองรับแผ่นหลังได้ดีส่วนเบาะหลังนั้นเป็นไฮไลท์เลยครับ เพราะมีพื้นที่วางขากว้างขึ้นกว่ารุ่นก่อนชัดเจน แถมยังมีพนักวางแขนตรงกลางพร้อมที่วางแก้วเบาะพับได้แบบ หกสิบต่อสี่สิบ เพิ่มพื้นที่สัมภาระได้อีกเมื่อจำเป็น เครื่องยนต์ที่ใช้ในรุ่นนี้ยังคงเป็นขุมพลังขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร สี่ สูบ DOHC Dual VVT-iE ให้กำลังสูงสุดที่ประมาณ เก้าสิบสี่ แรงม้า และแรงบิดที่ หนึ่งร้อยสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ Super ซี วี ที ไอ ที่พัฒนาให้ตอบสนองดีขึ้นทั้งในจังหวะเร่งและขับขี่ในเมือง แม้จะไม่ได้แรงแบบรถสปอร์ตแต่ต้องบอกว่าการขับขี่ในชีวิตประจำวันนั้นยอดเยี่ยมมากๆเพราะเกียร์ตอบสนองนุ่มนวลรถออกตัวได้ไวและที่สำคัญคืออัตราสิ้นเปลืองนั้นทำได้ดีมากโตโยต้าเคลมไว้ที่ ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรแต่จากการทดสอบจริงในเมืองก็อยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าเยี่ยมเลยครับ ระบบช่วงล่างก็มีการปรับจูนใหม่ช่วงล่างหน้าแบบ MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลงและด้านหลังเป็น torsion beam ถูกจูนให้ซับแรงสะเทือนได้ดีขึ้น ขับผ่านถนนขรุขระในเมืองไทยได้สบาย และยังให้ความมั่นใจในทางโค้งหรือการเปลี่ยนเลนที่ความเร็วสูง ระบบความปลอดภัยในปี สองพันยี่สิบหก โตโยต้าไม่ยอมให้ Yaris ATIV น้อยหน้าใครมาพร้อมชุด Toyota Safety Sense ที่ประกอบด้วย ระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยประคองพวงมาลัยเมื่อรถออกนอกเลน ระบบเตือนรถออกนอกเลน ระบบเปิดไฟสูงอัตโนมัติ ระบบแจ้งเตือนผู้ขับขี่เมื่อตรวจพบอาการเหนื่อยล้า ยังไม่หมดเท่านั้นยังมีระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอ ซี ระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ และถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่งครบครันในรุ่นสูงสุด ราคาจำหน่าย Toyota Yaris ATIV สองพันยี่สิบหก เปิดตัวด้วยราคาที่น่าสนใจเริ่มต้นประมาณ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และไปจนถึงประมาณ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่นท็อปสุดซึ่งถ้าเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งดีไซน์เทคโนโลยีระบบความปลอดภัย และความคุ้มค่าต่อการใช้งานในระยะยาว ถือว่าน่าลงทุนมาก สรุปแล้ว Toyota Yaris ATIV สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นแค่รถเล็กสำหรับคนอยากประหยัดน้ำมันอีกต่อไป แต่มันคือรถที่พร้อมให้ประสบการณ์ขับขี่ที่ดี ใช้งานสะดวกมีเทคโนโลยีล้ำสมัยและปลอดภัยในทุกเส้นทางเหมาะสำหรับคนเมืองนักเรียนนักศึกษา หรือแม้กระทั่งคนวัยทำงานที่อยากได้รถคันแรกคุณภาพดี ถ้าคุณกำลังมองหารถซีดานขนาดเล็กที่ดูดี ขับดีและประหยัดในทุกด้าน Toyota Yaris ATIV รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์หรือทำให้คุณรู้จักรถคันนี้มากขึ้น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง GearSnap ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่น่าสนใจอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ จบด้วยภาพรถหมุน สามร้อยหกสิบ องศา และโลโก้ช่อง GearSnap